5 วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นความสำเร็จ ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยไม่ผ่านความล้มเหลวแม้เพียงสักครั้ง ยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่จำนวนครั้งของความล้มเหลวก็มีมากขึ้นเท่านั้น เพราะคนที่ประสบความสำเร็จไม่โอดครวญกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น สิ่งที่พวกเขาทำคือพยายามต่อไปจนกว่าจะถึงเส้นชัย สิ่งสำคัญที่ทำให้คนพยายามต่อ แม้จะเจอความล้มเหลวมาหลายต่อหลายครั้งก็ตาม คือพลังใจ ซึ่งความคิดของเรานี่แหละที่จะทำให้เกิดพลังใจที่จะก้าวต่อไปและนี่คือ 5 วิธีคิดที่จะทำให้ทุกคนเปลี่ยนความล้มเหลวไปเป็นความสำเร็จได้ไม่ยาก 1. อย่ากลัว ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้โลกถล่มทลายมาตรงหน้า ฉะนั้นตราบใดที่โลกยังคงหมุน คนเราก็ไม่มีวันหนีปัญหาได้พ้น เลิกกลัว เลิกตีตนไปก่อนไข้ เพราะถ้าสำเร็จก็ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าล้มเหลว คุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องลุกขึ้น และก้าวผ่านมันไปให้ได้แค่นั้นเอง 2. เรียนรู้จากมัน เมื่อเจอกับความล้มเหลว เราอาจผิดหวัง อาจเสียใจได้ แต่อย่าเสียความตั้งใจเด็ดขาด เอาข้อผิดพลาด เอาความล้มเหลวมาเป็นบทเรียน ให้เรารู้ถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องตอบให้ได้ว่า อะไรคือสาเหตุของความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ คำถามนี้จำเป็นต้องมีคำตอบ เพราะถ้าหาคำตอบไม่ได้ โอกาสที่จะผิดพลาดซ้ำมีสูงมาก เพราะฉะนั้นจงทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าตอบคำถามได้แล้วก็จงเรียนรู้จากมัน เอาความล้มเหลวเป็นครูที่ทำให้เราเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้และรอบด้าน เพราะนี่คือประสบการณ์อันล้ำค่าที่ไม่มีใครมานั่งบอกว่าเพราะอะไรจึงล้มเหลว แต่เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้น เมื่อรู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร สิ่งที่ต้องทำก็คือก้าวต่อไปให้ได้ 3. ผิดแล้วต้องไม่พลาดซ้ำ เมื่อผิดหวังเจ็บปวด หลายคนจมอยู่กับปัญหา ซึ่งเป็นการโฟกัสผิดจุด เพราะยิ่งจะทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้น ทางที่ดีต้องโฟกัสไปที่วิธีแก้ปัญหา ไม่ใช่มัวแต่วิตกกังวลอยู่กับปัญหา จนลืมทางแก้ ปกติแล้วคนเราถ้าโฟกัสไปที่อะไรก็จะเห็นแต่สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นมองแต่ปัญหาก็จะเห็นแต่ปัญหาไม่เห็นอย่างอื่น แต่ถ้ามองหาทางแก้ สุดท้ายเราก็จะเห็นทางออกของปัญหานั้นที่สำคัญคนเราเจ็บแล้วต้องจำ ผิดได้พลาดได้ แต่ต้องไม่ใช่เรื่องเดิมๆ เพราะการที่เราล้มเหลวกับเรื่องเดิมๆ เป็นการบ่งบอกว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไร จากความผิดพลาดครั้งก่อนเลยแม้แต่น้อย 4. ล้มแล้วต้องลุก ล้มไม่ได้หมายความว่าพ่ายแพ้ ล้มไม่ได้หมายความว่าโง่ ล้มไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ แต่อาจล้มเพราะว่ายังพยายามไม่มากพอ หรืออาจล้มเพราะจังหวะมันยังไม่ใช่ ล้มแล้วก็แค่ลุกหาทางแก้ แล้วเดินหน้าต่อไปแค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เคยล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น พวกเขาก็แค่ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอมลุก เราก็จะไม่มีวันได้ลิ้มรสชาติของชัยชนะและความสำเร็จ 5. เพราะล้มจึงเติบโต คนเราผิดพลาดล้มเหลวได้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่เราทำหลังจากผ่านความล้มเหลวมาแล้วต่างหาก นั่นคือสิ่งสำคัญ บางคนล้มเหลวก็ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับปัญหา ในขณะที่บางคนมองว่าความล้มเหลวคือโอกาส คือปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เพราะถ้าไม่เคยล้มเหลวมาก่อน เราก็จะไม่มีโอกาสได้ฝึกฝน เรียนรู้อดทน และทุ่มเทกับมันจริงๆ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความมุ่งมั่นที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่พบเจอความล้มเหลวผิดหวังมาแล้ว และเพราะเราเคยล้มเหลว เราจึงแกร่งขึ้น เติบโตขึ้นในทุกๆก้าวที่เดิน คนที่ไม่เคยล้ม ไม่เคยแพ้ ไม่เคยพยายาม ก็จะไม่มีวันรู้จักรสชาติความสำเร็จที่แท้จริงโทมัส เจ วัตสัน ผู้ก่อตั้ง IBM บริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ และให้บริการด้านคอมพิวเตอร์ และสารสนเทศรายใหญ่ของโลกเคยบอกว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ให้ล้มเหลวเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เพราะความล้มเหลวไม่ใช่แค่นำมาซึ่งความเจ็บปวด หรือผิดหวังเท่านั้น แต่สำหรับคนที่มองหาความสำเร็จ ความล้มเหลวคือพลัง คือบทเรียนอันล้ำค่า ที่รอแค่จังหวะและเวลาแปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในสักวันเป็นกำลังใจให้คนมีฝันทุกคนครับ